ข้อ 49 ถ้าอยากไปอาบแดดริมทะเลในเดือนธันวาคม ควรไปเที่ยวประเทศไหน กอไก่กาบอง ขอไข่โอมาน คอควายบอสเนีย และงองูปารากวัย ข้อนี้ครับอยากไปอาบแดดริมทะเลเดือนธันวาคม แสดงว่าเดือนธันวาคมนี้ต้องเป็นหน้าร้อนนะครับ พิจารณาจากข้อเมื่อกี้นี้นะครับ เดือนธันวาคมจะเป็นหน้าร้อนก็ต่อเมื่อ อยู่ในซีกโลกใต้นะครับ จริงๆเราพิจารณา ประเทศไทยเป็นหลักก็ได้ครับ ประเทศไทยอยู่ในซีกโลกเหนือ ดังนั้นช่วงเดือนธันวาคม ประเทศไทยอยู่ในหน้าหนาว ดังนั้นซีกโลกเหนือจะหนาว ดังนั้นธันวาคมซีกโลกใต้ก็จะร้อนนะครับ ดังนั้นประเทศดังกล่าวนะครับ จะต้องเป็นอยู่ใน ประเทศที่อยู่ในซีกโลกใต้ และที่สำคัญก็คือติดทะเลด้วยนะครับ ถ้ามาดูแต่ละประเทศกันนะครับ ข้อกอไก่ประเทศกาบอง นี่ครับ ข้อกอไก่คือประเทศกาบอง กาบองเนี่ยครับอยู่ในแอฟริกา นะครับ และมีชายฝั่งติดทะเลนะครับ เส้นศูนย์สูตรที่ผ่านแอฟริกาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นกาบองจึงอยู่ในซีกโลกใต้ นะครับ ดังนั้น ข้อกอไก่กาบองถูกต้องตอบกาบองนะครับ ข้อขอไข่ครับโอมาน โอมานนะครับอยู่ใน เป็นคาบสมุทรอาหรับนะครับ ซึ่งอยู่ในซีกโลกเหนือนะครับ อยู่ซีกโลกเหนือ คอควายบอสเนีย บอสเนียนะครับเป็นประเทศในยุโรปนะครับ ดังนั้นจะอยู่ในซีกโลกเหนือ ถึงจะมีชายฝั่งติดทะเลก็ตาม แต่ว่าอยู่ในซีกโลกเหนือจึงไม่ใช่คำตอบของข้อนี้ ส่วนข้ององูปารากวัย ปารากวัยอยู่ในแอฟริกอยู่ในอเมริกาใต้ครับ อยู่ในอเมริกาใต้ ดังนั้นอยู่ในซีกโลกใต้ แต่ประเด็นคือปารากวัยไม่ติดทะเล นะครับ ดังนั้น ในเมื่อปารากวัยอยู่ในซีกโลกใต้จริงแต่ไม่ติดทะเล จึงไม่สามารถไปอาบแดดริมทะเลในประเทศปารากวัยได้ ข้อนี้ตอบกอไก่ครับกาบอง